วิธีการใช้ชุดตรวจแอนติเจนโควิด -19 ด้วยตัวเองทางน้ำลาย ผู้ตรวจควรงดอาหาร เครื่องดื่ม และงดสูบบุหรี่ 30 นาทีก่อนเริ่มการตรวจ ก่อนทำการทดสอบ ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ แล้วเช็ดมือให้แห้ง การเตรียมอุปกรณ์ชุดตรวจ ส่วนประกอบชุดตรวจ 1. แผ่นทดสอบแอนติเจนซาร์โควี-2 แบบเร่งด่วน 2. กระดาษบรรจุน้ำลาย 3. หลอดดูดน้ำลาย 4. หลอดสกัดตัวอย่าง ฝาหลอด 5. หลอดบรรจุบัฟเฟอร์ 6. คำแนะนำสำหรับการใช้งาน ขั้นตอนการทดสอบ แกะกล่องและนำแผ่นทดสอบออกมาตรวจสอบว่าไม่มีการชำรุด ตรวจสอบวันหมดอายุ และอ่านวิธีการใช้งานอย่างละเอียด วิธีการเก็บตัวอย่างตรวจ เริ่มต้นด้วยการกลั้วปากด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้ปากชุ่ม กระแอมหรือไอลึกๆจากลำคอเพื่อให้น้ำลายออกจากลำคอสู่ช่องปาก แล้วบ้วนลงในถุงกระดาษบรรจุน้ำลายที่จัดให้ เตรียมหลอดสกัดตัวอย่าง เทบัฟเฟอร์ลงไปในหลอดสกัดตัวอย่างจนหมด หลังจากนั้นดูดน้ำลายจากถุงกระดาษบรรจุน้ำลายขึ้นมาประมาณ 0.5 มิลลิลิตร หยดลงไปในหลอดสกัดตัวอย่าง 3-5 หยด ปิดฝาให้แน่น แล้วเขย่า 3-5 รอบ ขั้นตอนปฏิบัติ นำส่วนประกอบชุดทดสอบไปไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนทำการทดสอบ ฉีกซอง นำการ์ดทดสอบออกมา เมื่อเปิดแล้วจะต้องใช้การ์ดทดสอบทันที พลิกท่อสกัดและเติมตัวอย่างทดสอบประมาณ 3 หยดลงในช่อง S โดยการบีบท่อสกัดเบาๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดฟองอากาศในช่อง S ห้ามขยับแผ่นตรวจ รออ่านผลทดสอบภายใน 15-20 นาที โดยห้ามเกิน 20 นาที การแปลผลแบบตรวจ แถบตรวจจะมีจุดสังเกต 2 จุดคือ C และ T หากขึ้นแถบ 2 ขีดที่จุด C และ T ไม่ว่าจะจางหรือเข้มก็ตาม หมายถึงติดเชื้อ กรุณาติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และยืนยันผลการทดสอบแบบ RT-PCR อีกครั้ง ถ้าขึ้นแถบที่จุด C จุดเดียวหมายถึงไม่ติดเชื้อ แต่ให้ตรวจซ้ำภายใน 3-5 วัน ถ้าขึ้นแถบที่จุด T จุดเดียว หรือไม่มีแถบขึ้นเลย หมายถึงการตรวจนี้ไม่ได้ผล หรือไม่สามารถแปลผลได้ ให้ใช้ชุดตรวจใหม่ตรวจซ้ำ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว มีวิธีดังนี้ 1. ทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบ โดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงบนชุดตรวจ หรืออุปกรณ์นั้นๆ 2. ใส่ชุดตรวจลงในถุงพลาสติก รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แล้วลงในถุงพลาสติก 3. ปิดปากถุงให้มิดชิด 4. เขียนบนหน้าถุงให้ชัดเจนว่าชุดตรวจโควิด -19 5. ทิ้งร่วมกับขยะอื่น และถ้าหากมีถังขยะสีแดงที่ใช้สำหรับขยะติดเชื้อ ควรทิ้งลงถังขยะสีแดง หลังทำการทดสอบ ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทันที แม้ว่าผลจะเป็นลบ ผู้ตรวจควรปฏิบัติตัวด้วยความระมัดระวัง เพื่อลดโอกาสติดเชื้อ ควรสวมหน้ากากอนามัย และใช้แอลกอฮอล์ล้างมืออย่างมีวินัย
นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท KROKO ไทยแลนด์ จำกัด เลขที่ 733/734 ถึง 735 หมู่ 8 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เบอร์โทรติดต่อ 02 116 8090 098 279 8087